ไปเอามาจากไหนอ่ะทุเรียนกิโลละ100 บาททำไมไปที่หน้าร้านแล้วถึงไม่มีราคานี้เลยอ่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะคืออันนี้จะมาชี้แจงนะคะว่าทุเรียนที่เจโบไปซื้อเนี่ยคือเจโบสุ่มเสี่ยงไปนะคะไม่ได้นัดแนะกับเจ้าของร้านใดๆเลยว่า เธอต้องเอาป้ายมาติดว่าเป็นกิโลละ100กิโลละ200กิโลละ120 100 300 4ไม่ใช่นะคะคือการเดาเข้าไปว่าจะมีทุเรียนไหมแต่เราไม่ได้คำนึงว่า มันจะต้องเป็นกิโลละ100 บาทขอแค่เข้าไปแล้วมันมีทุเรียนให้เราเลือกหลายราคาแต่วันนั้นที่เจ๊โบไปซื้อมันเป็นช่วงที่ถือว่าเป็นโชคดีสำหรับเจ๊โบกับแฟนด้วยซ้ำที่เข้าไปแล้วเนี่ยเจอตะกร้าที่มันมี100 บาทกิโลละ100 บาทฟังไม่ผิดค่ะคือกิโลละ100 บาทแล้วมันเป็นลูกที่เขาคัดมาใส่ตะกร้าโลละ100ก็คืออาจจะเป็นลูกประเภทว่าแตกก้นแตกตูดหรือว่าลูกที่มีตำหนิลูกที่คนจิ้มแล้วอาจจะช้ำช้ำมากๆไม่มีใครเอาเขาก็เลยต้องมาตั้งไว้ตะกร้าละ100 บาทหรือเป็นลูกที่ใหญ่จนเกินไปอาจจะเปลือกไม่สวยนู่นนี่นั่นมีแมลงเจาะแต่ว่าแมลงเนี่ยมันไม่สามารถเข้าไปเจาะด้านในของเปลือกทุเรียนได้เขาคนที่เห็นเนี่ยเมื่อสภาพของทุเรียนที่มันเปลือกไม่สวย ใช่ไหมคะถ้าเราเห็นทุเรียนที่เปลือกไม่สวยเราก็ตัดทิ้งไปแล้วคือเราไม่เอาแต่ข้างในเนี่ยมันยังกินได้อยู่ทำไมเจ๊โบถึงรู้เรื่องทุเรียนเพราะว่าเจ๊โบเคยทักไปถามร้านเจ้าของที่เขาเป็นเจ้าของสวนที่เป็นทุเรียนใต้เขาจะเสนอราคาว่าพี่จะเอาทุเรียนโลละ139 บาทไหม เราก็เลยถามไปว่าทำไมทุเรียนมันถึงถูกจังเลยคะน้องเขาก็เลยบอกว่าพี่คะที่ทุเรียนมันราคาถูกแบบนี้ 1. เปลือกมันไม่สวยก็คือเขาไม่ได้ฉีดยาระหว่างที่เขาปลูกแมลงมันสามารถเข้าไปเจาะเปลือกได้แต่ในความว่าเป็นทุเรียนอะ มันมีเปลือกที่หนาอยู่แล้วแมลงไม่สามารถชอนชัยเข้าไปถึงในเนื้อทุเรียนได้ฉะนั้นมันถึงกินได้เฉพาะเปลือกด้านนอกที่มีรูมีลามีนู่นนี่นั่นราคามันถึงไม่แพงเขาก็เลยคัดเกรดก็คือเหมือนเป็นถ้าเปรียบเสมือนเสื้อผ้าก็เหมือนเสื้อผ้าที่หลุด QC อันนี้ก็เป็นทุเรียนก็เปรียบเสมือนทุเรียนที่หลุด QC ที่ไม่มีใครเอาสวนไม่สามารถส่งไปในราคาเกรด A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  ได้เขาก็เลยคัดตกออกมาเป็นทุเรียนราคาถูกเขาก็เลยมาดั้มราคาลงไปให้มันถูกลงแต่เนื้อด้านใน confirm ได้ว่าอร่อยจริงทำไมถึงพูดแบบนี้ได้ก็เพราะว่าซื้อมากินแล้วแล้วเคยสั่ง ร้านของน้องเข้าไป ให้คนที่บ้านที่อยู่ต่างจังหวัด แล้วเขาผ่ากิน confirm ได้ 100% เลยว่า เนื้อทุเรียนข้างในคือสวยมาก ดีมากอร่อยมาก แต่แค่เปลือกไม่สวยเท่านั้นนะคะ อันนี้ไม่ใช่คลิปทุเรียนใต้ที่ซื้อจากน้องเขา อันนี้เป็นคลิปทุเรียนที่ซื้อจากโกดังทุเรียน ไปโดนจังหวะที่มีกิโลละ 100 บาท เป็นความโชคดี ก็เลยได้ทุเรียนลูกนี้มา ไม่ได้แอบแอไม่ได้หน้าม้า ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นในการมารีวิวทุเรียนร้านนี้นะคะ ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับโกดังทุเรียนเลย แล้วก็ไม่ใช่เจ้าของร้านเลยด้วยซ้ำ เป็นลูกค้าธรรมดาที่ชอบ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 กินทุเรียนก็เท่านั้นเองค่ะ แล้วไปโดนจังหวะที่เราได้ลูกทุเรียนแบบสวยมากๆ แล้วก็ราคาดีสุดๆ ดีแบบเวอร์วัง ไปซื้อทุเรียนเกิดมาอายุจะ 35 ปี ยังไม่เคยเห็นทุเรียนที่ไหนที่เยอะขนาดนี้ เพราะว่าไม่เคยไปซื้อทุเรียนที่ตลาดไทยเลย ไม่เคยได้ย่างก้าวเข้าไป แค่ซื้อร้านเล็กๆน้อยๆ ถ้าชอบก็คือจอดซื้อ ถ้าไปจิ้มแล้วดูราคาไม่แพงมากก็คือเอาเลย แต่ว่าปีนี้เป็นปีที่โชคดีมากๆที่ได้กินทุเรียนที่เยอะ ราคาดี คุณภาพดี น้อยมากที่จะเจอทุเรียนอ่อน ครั้งเดียวที่เจอทุเรียนอ่อน นอกนั้นเป็นทุเรียนที่เนื้อดีมากๆ เห็นเปลือกหนาๆแบบนี้บอกได้เลยนะคะ ว่าเนื้อเขาอร่อยมาก มีคนถามว่า ทุเรียนจันทร์กับทุเรียนใต้ต่างกันยังไง เจ๊โบบอกได้เลยว่าต่างกันแค่เปลือก แต่รสชาติเจ๊โบบอกเลยว่า อร่อยเหมือนกัน มันเหมือนกัน นวลเหมือนกัน แซ่บเหมือนกัน ภูใหญ่ภูเต็ม ไม่เคยเจอทุเรียนเละเลย อันนี้ซื้อมาโลละ100นะคะ แกะให้ดูสดๆแบบนี้เลยนะ ไม่ใช่หน้าม้านะคะ ก็คือสวยเหมือนในคลิปเลย เหมือนในคลิปเป๊ะๆ วันนั้นไปซื้อทุเรียนซื้อได้มาประมาณ ร้านโกดังทุเรียนได้มา2ลูก ลูกละ2โลกว่า 2ลูกตีไป 480 กว่าบาท ลูกใหญ่มาก ถ้าคนที่ติดตามในคลิปจะเห็นนะคะ ว่าเจ๊โบปอกทุเรียนเนี่ย เป็นลูกใหญ่ล้วนๆเลย อันนี้คือโลละ100 แล้วมีคนมาเม้นในคลิปนะคะว่าเป็นการหลอกลวงหรือเปล่าเนี่ย